ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ นักธุรกิจสายเลือดอุดรธานีผุดโปรเจกต์ยักษ์สร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดอุดรธานี โดยชูจุดขายเป็นตลาดสดติดแอร์แห่งแรกในจังหวัด พันโทวรายุติวัฒนสุวรรณกรรมการผู้จัดการเปิดเผยว่า โครงการโพศรี วิลเลจจัดตั้งขึ้นภายใต้แนวคิด The Best Marketplace of อุดรธานี ที่สามารถรองรับและตอบโจทย์ทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวได้อย่างลงตัว โดยนำเสนอจุดแข็งด้านทำเลที่ตั้งบนถนนโพศรี ย่านเศรษฐกิจการค้า ศูนย์ราชการ และแหล่งที่อยู่อาศัย เพียงห้านาทีจากสนามบิน ลงทุนด้วยงบประมาณรวมกว่า หกร้อย ล้านบาท บนพื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร แบ่งเป็นส่วนของร้านอาหาร ฟู้ดคอร์ท และตลาดสดติดแอร์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน non-food สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบไปด้วยธนาคาร ร้านสุขภาพและความงาม ร้านแฟชั่นเครื่องประดับและอื่นๆ เช่น ร้านขายยา ร้านหนังสือและบริการต่างๆ พร้อมลานจอดรถรองรับ ซึ่งโครงการมีแนวคิดในการออกแบบที่เน้นให้ทั้งสวยงามและสะดุดตา กับอาคารสีพาสเทลเย็นตาในธีม country vintage เหมาะกับการนัดพบปะสังสรรค์และพักผ่อนหย่อนใจ ท่ามกลางจุดถ่ายรูปกับมาสคอตสุดน่ารักทั่วโครงการ และตารางกิจกรรมที่วางไว้ตลอดทั้งปี คาดว่าจะแล้วเสร็จกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นไลฟ์สไตล์มอลล์ขนาดใหญ่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องแวะมาเยือนเมื่อมาอุดรธานี และเริ่มให้เปิดจองพื้นที่แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน